สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ ช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้มีรถเกี่ยวสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเผื่อท่านใดสนใจอยากเอาไปใช้งานต่อครับผม ปลดหนี้ เทมโก้เกษตรพัฒนาครับ ปากเกี่ยว3 เมตร เกลียวดัน รถสภาพยังดีอยู่ครับผม พร้อมใช้งาน เอาตอนนี้ผมอยู่กับ
พี่บุญชูครับ
พี่บุญชู พี่บุญชูขับคันนี้ใช่ไหม
ครับผม
ขับคันนี้นะ
ครับก็ไม่ได้ขับหรอก รถมอเตอร์ไซค์ส้นขาหัก
ปีนี้ก็เลย พักก่อนเนาะ
นะครับพักผ่อนก่อน
รถเกี่ยวก็ไม่ได้ใช้งานเนาะจอดนะครับ
ครับ
เอา รถคันนี้ เป็นยังไงประวัติของเขาซื้อมาจากไหนอย่างไร ซื้อมาจากศูนย์เลยไหม
ซื้อมา
ซื้อมาจากร้านเขา
อ๋อ
ซื้อต่อเข้ามาครับ
ซื้อต่อเข้ามาเนาะ
ครับผม
แต่สภาพนี่ก็
ซื้อต่อเข้ามาอีกที
นางรอง
สวยมากครับตัวนี้
ครับ
ปลดหนี้ก็จริงครับผมแต่ว่าพวกท่อเกลียว ไซโลอะไรต่างๆเนี่ย เป็นท่อเลสแล้วนะตัวนี้
ครับผม
ปกติถ้าไม่ใช่หนุ่มไวไฟนี่ไม่ได้ท่อนี้นะ
ครับ
ถ้าไม่สั่งพิเศษ
อันนี้เป็นสแตนเลสเลยครับ
เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นท่อเหล็กนะ
ท่อเหล็ก
ท่อเหล็ก นะครับ นี่ ตัวนี้ช่วงล่าง 48 นะช่วงล่าง 48 ข้อ ก่อนตัวเดินก็ 10 เพลาใหญ่นะครับ10 เพลาใหญ่ ไม่ใช่ 10 HT นะตัวนี้ 10 เพลาใหญ่แล้วนะครับ บนเลื่อนล่าง
เราเลือกหลัง10
10 บน 2 ก็ 12 ครับผมล้อนำ16 เนาะ16 นิ้วครับ พี่บุญชู
ครับผม
รถคันนี้มีราวไหม
ไม่มีครับ
รับประกันนะ
รับประกันคุณภาพครับผมช่วงล่างแน่นเปี้ย
นี่
มีแต่อย่างนี้
มีปัญหาแค่นี้ครับ
อ๋อ มีแต่ บางโคลน
บางโคนนิดๆหน่อยๆแค่นี้ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาบางโคลน
ครับผมธรรมดาแค่นี้
สำ
ในกิ๊กครับกิ๊กให้กิ๊กดู
คัญก็คือเครื่องดีช่วงล่างดีนี่
ก็ ช่วงล่างนี่เครื่องพิษ
ตัวนี้เป็นเครื่องอีซูซุเนาะ
กับเครื่องอีซู
6HH 210 เทอร์โบครับผม เครื่องเก่านอกนะเนี่ย เก่าญี่ปุ่นครับผม เครื่องดี ใช้
แต่ขับมันมีคนขับ
ปั๊ม ของอีตัน
รถเทรลเลอร์ไม่มี
เนาะ
รถเทรลเลอร์ขน
อ๋อที่ขายนะ
ครับผม <laughs>
เอา ปั๊มตัวนี้ของ อีตัน22เนาะ
ครับผม
ปั๊มอีตัน22โดยมากนี่เกษตรก็จะเป็นปั๊มใหม่ครับผมปั๊มใหม่ ปั๊มใหม่ช่วงล่างใช้มอเตอร์ของ
ช่วงล่างดีแน่นเปี้ย
ซาวเออร์หรือเปล่านี่ นี่ครับ มอเตอร์2ตัว10เพลาใหญ่ครับผม ตัวนี้นี่เป็นก้อนของทางเทมโก้เลยครับ ถ้าเป็นของเทมโก้เนี่ยเขาก็จะสลักลายของ บริษัทนะครับผมก้อนตัวนี้ เครื่องเป็นไง
เครื่องดีครับ
เครื่องดี
ครับผม เครื่องแน่นเปี้ยไม่มีปัญหาเครื่องครับ
มีไอไหม มีไอไหม
ไม่มีไอครับ
ไม่มีไอเนาะ
ครับผมไม่มีไอเปิดดูได้เลยครับ
อันนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมได้อยู่กับคนขับครับ
ไม่มีไอ
อยู่กับคนขับตัวนี้ก็โอเคโอเคสวยเครื่องดี
แน่นเปี้ย
เดี๋ยวดูตะแกรงหน่อย ตะแกรงดีไหม
แกงดีครับ ตะแกรงดีตะแกรงสวย ครับผม
นี่นะ
ครับผม
คนใช้ก็ ว่าดีแล้วผมก็ไม่จะว่ายังไงแล้วแหละ
ครับ
<laughs> อยู่ที่คนซื้อได้แหละครับผมจะถูกใจราคาหรือเปล่าเนาะ
ต้องมาดูเองครับต้องมาดูต้องมาชมดูครับ ครับต้องมาดูต้องมาชมดู
พี่บุญชู
ครับผม
ถามเรื่องโซ่หน่อย
ครับผม
โซ่นี่ยังไงพอใช้ได้ไหมฤดูกาลนี้
ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาครับพร้อมใช้งานเลยครับ
อัดบูทมายัง
ครับอาจบูทแน่นเพียบเลยครับ
นี่
ครับผมไม่มีปัญหาเลย
อีกพันได้ไหม
ช่วงล่างนี่ได้เลย พันไล่บายบายเลยนี่
นี่นะ
ครับผม
โรลเลอร์มีแตกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับผม
มีแต่นี่แหละมีแต่ตะขาบอันนี้นะ
คือตะขาบนิดๆหน่อยๆพวกอย่างนี้นะครับขันน็อตย้ำนิดๆ
อ๋อ ไปจับน็อตไปย้ำน็อตใหม่เนาะ
ครับผม ครับผม
บูทอะไรก็ยังไม่
ไม่สึกไม่เลยครับแน่นเพี้ย
บูทยังดีอยู่ครับทุกคน ช่วงล่างก็รับประกัน ไม่มีร้าวครับผม
ช่วงล่างรับประกันครับผม
โครงสร้างเขาก็ยังดีอยู่ครับผม
ครับไม่มีแตกไม่มีร้าว ช่วงล่างดูนะครับดูข้างใน
รถนี้ก็บอก2เลยเนาะ
ครับผม เนลิคู่
เกษตรนะครับผม ดูแลง่ายครับสายพาน
ดูแลง่าย
ถอดเปลี่ยนแค่ไม่กี่นาทีครับ ใครที่เป็น FC เกษตรเนี่ยก็ เอาไปเป็นเจ้าของได้ครับผม ทุกอย่างก็ยังเต็มอยู่นะขนาดชุด
ครับยางยังเต็มสายพานยังใหม่
กำบัง สายพานก็ยังดีอยู่ตัวนี้
ครับใช้งานได้เลยครับ
เปลี่ยนปีที่แล้วเหรอ
ครับผมเปลี่ยนที่แล้วหมดเลยครับ
สายพานยังดีเลย
เปลี่ยนชุดมาใหญ่หมดเลย
ครับปั๊มอะไรก็ไม่มีเยิ้มเนาะ
ครับไม่มีเยอะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยรถ
เนาะ
ครับทำงานทำไมไม่มีคนล้าง
<laughs>
มีแต่ มันอยู่โรงเรียนเลยมันขับเข้ามานี่
มีแต่เด็กๆขับมา
อ๋อ ครับครับ
แต่ก่อนก็จอดอยู่ข้างนอก
อุ้มมันดีก็ยังดีอยู่นะ
ครับผมใช้งานอุ้มนี่ดีครับผม
อุ้มนี่2 ตัน 5 เลยนะครับตัวนี้
2 ตัน 5ครับ
อุ้ม2 ตัน 5มาดูฝั่งนี้
ระบบไฟ ดีหมดครับระบบไฟ
ก็มีแค่
ครับชุด
ชุดยันตรงนี้เนาะ
ครับนิดๆหน่อยๆครับนี่ตรงนั้น
อันนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วชุดยันครับผม
ครับผมเชื่อมเรียบร้อยแล้ว
รถเกียวเนี่ยชุดค้ำเนาะเกษตรนี่ให้มาเยอะเลย
ตัวค้ำ ครับชุดค้ำ ครับ
ชุดค้ำนะครับ
ชุดค้ำเกษตรจะเยอะแยะ
เวลาลง เช็คหมดเรียบร้อยแล้วดูไปแล้วเนี่ย
ครับผม
นี่สปริงยังเปลี่ยนใหม่เลย
ครับเปลี่ยนใหม่เช็คแล้ว
เกลียวก็เป็นเกลียวดันแล้ว
นี่คนดูแลรถนี่ครับนี่คนดูแลนี่คนดูแลจากการรถคันนี้โดยตรงเลยครับนี่
นี่นะ อ๋อ
ครับดูแล นี่คนดูแลเป็นหน่วยซ่อมครับหน่วยซ่อมหน่วยดูแลบำรุงรักษาครับผม
ออยเลอร์บ่ หน่วยซ่อมไปออยเลอร์นะ อ๋อ แล้วนี่ถ้าเกี่ยวจริงๆนี่ได้เยอะไหมปีหนึ่งนี่
โอ้ปีหนึ่งถ้าเกี่ยวจริงๆถ้ามันมีรถเยอะนะมันก็เป็นพันไร่ครับ
เนาะ
ถ้าไม่มีรถนะ
ถ้ามันมีรถแต่รถ
ถ้าไม่มีรถเนี่ย
ครับ
สบายเลย
นี่มัน
แต่สมัยนี้เนาะรถก็มาเยอะ
ครับสมัยนี้รถเยอะ
สมัยนี้รถเยอะ
รถมาจากภาคกลางเขาเยอะ
ครับ ปาก3 เม็ดเลย
ไม่มีปัญหาครับใช้สบาย มาเลยช่วงล่างเพี้ย
เครื่องรับประกันได้
เครื่องรับประกัน
นี่
เปี้ยเลย
ครับผม
เอา
แน่นเปี้ยเลยเครื่อง
นี่คนดูแลครับคนดูแลโดยตรงเลยคันนี้สองคนนี่แหละ
แต่ก่อน
เอาอย่างตู้เนี่ยเอาตู้นวดเนี่ยผมไม่ขึ้นไปดูหรอกผมถามเลยคนใช้งานเนี่ยเช็คหรือยัง
ครับ เช็คแล้วครับไม่มีปัญหาตู้ไม่
สี่รอบยังดีนะ
ครับชีรถนังดีไปดูเลยไปดู
ดูได้เลย
เปิดได้ไหมเนี่ย
ต้องแกะดูเปิดดู
ได้
เปิดได้
มันต้องแกะน็อตไหม
ต้องแกะนู่นต่อนี่ข้าง
คอไม่ได้แล้วเออคอมัน
ฮะ
เปิดข้างนิด
อ๋อเอา
สลักตรงนั้นนิดนึง
เดี๋ยวป๋าเปิดให้ผมดูหน่อยก็ได้
เรื่องสู้
คลิปนี้ก็จะดูค่อนข้างละเอียดหน่อยครับผม
ครับ
เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เดินทางมาดูผมก็ต้องเข้าไปดู
ต้องมาดูครับต้องมาดูชมนิดๆหน่อยๆ เฮ้ยมันเนียนจะได้
โซ่คอเหมือนใหม่นะเนี่ย
โซ่คอใหม่ครับ
โซ่คอใหม่นะนี่
ครับ
ดีทุกคน
ดึงเลยลูกพี่ตัวมือตัวดีมือเขาจะมัน
พอใหม่
ดีครับโซ่คอเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
อะไร โซ่คอ ตึงเปี้ย
ไม่มีคดไม่มีงอเลยนะ
ครับ
เอา เปิดตู้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดู
ตัวริ้วก็ยังดี ครับยังไม่
เอาทุกคนนี่ มาดูด้านภายในกันหน่อย ซีรอบบนซีรอบล่างก็ยังสวยอยู่
ครับเปิดให้ดู โซ่ดูอะไรเลยครับดูโซ่อย่างดี
ยังสวย ลูกน้ำอะไรก็ดีอยู่ครับ มันกี่ราวเนี่ย มันกี่ราวเนี่ยลูกนวด
นะครับ
เนี่ย ลูกนวดข้างในอะ
รอดนะ
กี่แถว ได้นับไหม
เราไปสู่เกจิแถวหน่อย
ไม่ได้นับ1 2
8 ราว
เป็ดลาว
ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ6 ฟุตได้ของตู้เนาะ
ครับ
ตู้นวดนะครับ
ตัวนี้6
ก็นะครับ
ทำมาแล้วครับ ว้าว
พอแล้วพี่พอแล้วโอเคสวยสวย ยังดีอยู่นี่ เราไม่โกงกัน ลูกค้าไม่ต้องมาก็ได้ครับ
ครับ
โอนเงินมาให้เลยเราส่งถึงที่
โอนเงินมาให้เลยครับ
โอนเงินให้เลยก็ได้
เอารถเทรลเลอร์มาขนเลย ครับผม
โอ้นี่
รถเทรลเลอร์ขึ้นเลย เครื่องฟิต ดูข้างในเลย
นี่
ดูตู้ดูอะไรไม่มีผุ
คนอุ้มครับผม
ครับโอ้อุ้ม
ไม่มีผุเลยซียังไม่สึกเลยนะ2 ตัน 5ครับทุกคน ของเทมโก้นะเขาก็จะมีถอด ดูแลข้างในด้วยเนาะ
ครับ
ทำความสะอาดตู้ นี่ ที่นั่งโดยสารนี่ก็กว้างขวางกัน
กว้างๆมีเด็กนั่งข้างๆได้เลยสบาย
แจ๋วแจ๋ว ชุด control นี่แปลงแล้วบ่ อันนี้เป็น control อู่เนาะ
ครับ control อูครับ
อ๋อถ้าเกษตรเดิมนี่ก็จะ control กลาง
คอนอู มัน จะมีอันนี้อันคอนเดิมมันจะเป็น แหวกอันนี้จะเปลี่ยนแล้ว
ใช่ นี่เป็น control อู่แล้วใครขับรถอู่ก็สบายเลย
ครับ control อู ครับ
เบาะนี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ป่ะเนี่ย
ครับบ่อไม้กิ๊ก ไอ้บัวเก่าตากแดดพังเอาไม้ใส่เปลี่ยนไม้
ใช่เปลี่ยนเบาะใหม่ด้วย เอาขึ้นไปดูด้านบนแล้วก็ โอเคนะครับผมตัวนี้ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับ
สู่สายพานนี่ดูใหม่ใหม่หมดทุกเส้นนี่ดู
สายพานก็เปลี่ยนเรียบร้อย
ใหม่ใหม่เลยนี่เรื่องนี้แต่ใหม่ใหม่
เอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวมั้งนี่
ครับเติมน้ำมันอย่างเดียว ใช้นิดๆหน่อยๆเอาเจ้าอะไรไปขึ้นเลย
โอ้โหชอบแต่ท่อนี่แหละเลดนะ
ครับ ท่อเนี่ยท่อเนี่ยสุดยอดแล้ว
รุ่นปลดหนี้เนี่ยได้ท่อนี้ไปได้แจ๋วเลย
ท่อตัวใหม่นะนี่
ครับ
ไม่ท่อตัวใหม่
อันนี้เขาสั่งมาหรือเขาแปลงมา
เขาทำเลยครับ
ทำมาเลยเนาะ
ครับทำเลย ให้มันแปลงทำเป็นสแตนเลสเลย
สั่งมาจากอู่พวกไหนดูไปแล้ว เอา ดูทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะฟังเสียงกันหน่อย อาจจะขยับไม่ได้เนาะ
ครับขยับไม่ได้ติดไอ้เครื่องอัดฟาง
เอาเดี๋ยวให้พี่บุญชู
เดี๋ยวฟังเสียงก่อน
สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม
แรง
เดี๋ยวฟังเสียงครับทุกคน อีซูซุ 6HH นะครับ เครื่องยนต์ยังนิ่มอยู่ครับผมเสียงดีอยู่ แม่เครื่องดี ให้เร่งขึ้นหน่อย เอาเครื่องยนต์นิ่มนวลอยู่ครับผม เอาขึ้นลงคอหน่อยพี่ ยกขึ้นยกลง เอาลง ขึ้นลงหน่อย เอา เดินหน้าหน่อยไหมเดินหน้าเลยไหม เบาๆเครื่องหน่อย เอาขยับหน่อย เอา โอเค แม่ เสียงดีจริงๆนะเครื่องยนต์
โอ้เสียงดีสุดยอด
สุดยอดเลย แม่ ถ้าทางกว้างหน่อยนะ
ครับเดี๋ยวหมุนให้ดูเลย
วิ่งดูได้เลยพอดี ติดเครื่องอัดฟาง
ติดรถเครื่องอัดฟาง
ไม่เป็นไร
มีรถต้องรอรถไถนาลากออก
อ่า โอเคโอเค แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ราคานั่นแหละ
ครับตัวแต่ราคา
จะถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจต่อรองกันได้
ตัวนี้ ตั้งไว้ที่52เนาะ
52ครับผม
520,000ก็ ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้ครับผม
เข้ามาดูเลย
มาดูได้ครับ52ก็ถือว่าไม่แพงนะครับผมกับสภาพรถประมาณนี้นะฮะ ใครสนใจก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียว
ครับเติมน้ำมันอย่างเดียว
พร้อมงานเลย
พร้อมใส่น้ำมันนิดๆขึ้นเลย
นี่ครับเช็คนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับผมนะ
ครับพร้อมทำงาน
เอา ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผม FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์
ครับผม สุดยอดครับ
ใคร สนใจก็มาดูได้ครับผม อยู่ที่
บ้านหนองบัวแดงครับ
ตำบลอะไรนะ
หนองบัวแดง
บ้านหนองบัวแดง
อำเภอสนม
ตำบลล่ะ
ตำบลโพนโกครับ โพนโก
โพนโก
ครับผม
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอาใครสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับผม นะ ฤดูกาลจะถึงนี้ ก็รีบตัดสินใจครับ
ครับผม
รถสภาพนี้ผมว่าอยู่ไม่นานนะ
ครับอยู่ไม่นาน
ดูกันแล้วนะครับผม
พร้อมใช้งานครับมาดูได้เลย
<laughs> นะรับประกันการใช้งานและเกลียวดันอะไรคอโซ่คออะไรใหม่ทุกอย่างนะครับ
ครับ เกี่ยวดันพอพร้อม
เอาฝากกันไว้เท่านี้แหละครับผม
ครับผม
ของดีไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหม
ครับ
ใครสนใจก็มาดูครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ